ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนเรื่องการใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาให้ก่อนนะคะ ซึ่งการใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space เนี่ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุหนึ่งนะคะกับอีกวัตถุหนึ่งหรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองมิติกับสามมิติก็ได้นะคะอ่ะทีนี้นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสองมิติกับสามมิติเนี่ยมันคืออะไรอ่าสองมิติก็คือมันจะมีด้านที่เป็นความยาวกับความกว้างใช่ไหมคะสิ่งที่เป็นสองมิติเนี่ยก็อย่างเช่นกระดาษนะคะแผ่นกระดาษแผ่นป้ายโฆษณาหรือเป็นภาพที่ติดผนังตามบ้านก็ได้นะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่เป็นสามมิติหลักก็คือจะเป็นพวกจะมีทั้งความยาวความกว้างความสูงใช่ไหมคะสิ่งที่เป็นสามมิติก็อย่างเช่นอนุสาวรีย์หรือจะเป็นลูกฟุตบอลลูกบาสเกตบอลอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นขวดน้ำนะคะอันนี้คือสามมิติเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทบทวนในเรื่องสเปซกับเวลากันนะคะซึ่งสเปซกับเวลาเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลาที่เปลี่ยนไปหรือความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางกับเวลานะคะอ่ะทีนี้ทักษะที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะก็คือทักษะการคำนวณนะคะความหมายของทักษะการคำนวณนะคะก็คือเป็นการนับจำนวนของวัตถุหรือเหตุการณ์และการนำตัวเลขไปแสดงจำนวนที่นับได้นะคะมาคิดคำนวณโดยใช้การบวกการลบนะคะการคูณหรือการหารเพื่อหาค่าเฉลี่ยหรือวิธีการคำนวณอื่นๆนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถที่แสดงว่าเราเนี่ยเกิดทักษะการคำนวณแล้วนะคะข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นการนับจำนวนและใช้ตัวเลขแสดงจำนวนได้ข้อที่สองนะคะเปรียบเทียบความแตกต่างของจำนวนที่นับได้ ทีนี้เราจะมาดูประโยชน์ของทักษะการคำนวณกันนะคะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือทำให้เราทราบค่าและรายละเอียดของข้อมูลนะคะ ข้อที่สองนำผลที่ได้จากการคำนวณไปแปลความหมายนะคะ ข้อที่สามนำข้อมูลที่ได้จากการคำนวณไปแก้ปัญหานะคะ ข้อที่สี่ใช้เป็นพื้นฐานในการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองหาปริมาณของน้ำนะคะ อ่ะถ้าคุณครูมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งนะคะ คุณครูดูปริมาตรข้างขวดของมันเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ซึ่งตัวย่อ เอ็ม แอล นี้นะคะก็มาจากคำว่ามิลลิลิตรนะคะ แล้วถ้าคุณครูดื่มน้ำไปนะคะ แล้วเหลือปริมาณในขวดนี้นะคะ แล้วเหลือน้ำในขวดนี้อยู่เท่านี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหาปริมาณของน้ำที่คุณครูดื่มไปนะคะ เราจะหา เราจะหาได้จาก เราจะนำน้ำที่เหลือในขวดนี้นะคะ ไปตวงในกระบอกตวงเพื่อหาปริมาตรของน้ำที่เหลือเนาะ พอตวงแล้วนะคะ ปริมาตรของน้ำที่เหลือก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ถ้าคุณครูอยากทราบว่าคุณครูเนี่ยดื่มน้ำไปปริมาณเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็จะนำปริมาตรของน้ำข้างขวดที่คุณครูดูไว้ ตอนที่ครูยังไม่กินน้ำเนาะ แล้วก็จะมาลบกับปริมาตรของน้ำที่คุณครูตวงได้ก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้พอเราแทนค่าลงไปในโจทย์เราก็จะได้ว่า หกร้อยมิลลิลิตรลบกับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับห้าร้อยมิลลิลิตรนั่นเอง นั่นก็แสดงว่าคุณครูนะคะ ดื่มน้ำไปทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างกิจกรรมที่หนึ่งกันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยใส่เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งก็คือฝั่งนี้จะเป็นห้าคูณห้าใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือห้าบวกกันหกครั้งนะคะ ข้อนี้เราจะใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะคะ นักเรียนคิดไปพร้อมครูเลยนะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าจะใส่เครื่องหมายอะไร อ่าถูกต้องแล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สอง ส้มสิบขีดกับส้มหนึ่ง กิโลกรัม นักเรียนคิดว่าจะใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ อ่าใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะว่าส้มสิบขีดนะคะ มี ค่าเท่ากับส้ม หนึ่งพัน กรัมใช่ไหมคะ แล้วก็ส้มหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมเช่นกัน แสดงว่าข้อนี้นะคะมีค่าเท่ากัน เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ หกคูณสี่บวกอยู่กับ เจ็ดคูณเจ็ดนะคะ และ ห้าสิบแปดลบห้าสิบสองนะคะ นักเรียนคิดว่าใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกลบสามร้อยยี่สิบสี่กับ ห้าคูณห้านะคะ แล้วก็บวกกันกับ สองร้อย ข้อนี้นักเรียนคิดว่าใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ อ่า เครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ หนึ่งพันสองร้อย หารกับ หกสิบ นะคะ กับ สองคูณสิบ ข้อนี้นักเรียนคิดว่าใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ อ่า เครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกิจกรรมที่สองกันนะคะ ซื้อเงาะมา ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะคะ ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะ วิธีทำนะคะ เราก็ซื้อเงาะมา ห้าสิบห้า กิโลกรัมใช่ไหมคะ แล้วก็จะนำไปคูณกับราคากิโลกรัมละก็คือ ยี่สิบห้า บาท พอคูณกันเสร็จแล้วนะคะ คำตอบที่เราได้ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ และคำตอบนะคะ เราก็จะต้องจ่ายเงินในในเงินนะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ ดวงดาวเก็บเงิน ห้า วัน ได้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่าดวงดาวเนี่ยเก็บเงินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ อ่า ถ้าเราไปทำ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ดวงดาวเก็บเงินได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ แล้วก็เขาใช้เวลาในการเก็บเนี่ยอยู่ ห้า วัน แสดงว่าเราจะต้องนำ เงินที่ดวงดาวเก็บได้กับเวลาที่ดวงดาวใช้ เวลาเก็บเนาะ จะนำไปหารนะคะ อ่ะ ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็คือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาท นะคะ นั่นก็แสดงว่าดวงดาวเนี่ยเขาจะต้องเก็บเงินเฉลี่ยแล้วนะคะ วันละ สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ ตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ จากตารางข้างล่าง แสดงความสูงของต้นถั่วงอกในเวลา ห้า วัน ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ในการตอบคำถามนะคะ ตารางนะคะครูก็มีให้แล้วนะคะ จากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า แล้วก็ความสูงของแต่ละวันเนาะ ซึ่งความสูงนะคะจะมีหน่วย เขาใช้หน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะ คำถามก็มีอยู่สองคำถาม เดี๋ยวเราจะไปดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ จากวันที่สามถึงห้า ต้นถั่วสูงขึ้นเท่าไหร่นะคะ วันที่ห้าสูง เก้าสิบหก มิลลิเมตรนะคะ วันที่สามสูง เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ เราก็จะนำ เก้าสิบหก ไปลบกับ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้คำตอบที่เราได้ก็คือเท่ากับ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ ความสูงของต้นถั่วงอก จากวันที่สองถึงสาม แตกต่างจากวันที่หนึ่งถึงสี่ เท่าไหร่ อ่ะ เราก็จะนำวันที่สี่ถึงหนึ่งใช่ไหมคะ มาลบกันก่อนเนาะ ก็จะ แปดสิบห้า ลบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็เราจะไปดูวันที่สามถึงวันที่สองเนาะ วันที่สามมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ นะคะ วันที่สอง สี่สิบเก้า เราก็จะนำ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ลบกับ สี่สิบเก้า ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นเราจะนำความสูงต้นที่สี่ถึงหนึ่งก็คือ ห้าสิบแปด ใช่ไหมคะ ไปลบกับต้นที่สาม อ่ะ วันที่สามถึงสองเนาะ ก็จะได้ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ ห้าสิบแปด ลบ ยี่สิบห้า ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ห้านะคะ นักเรียนชั้น ป.ห้าทับสิบ จำนวน ห้า คน มีน้ำหนักดังนี้ก็คือ สามสิบ กิโลกรัม ยี่สิบห้า กิโลกรัม สามสิบสอง กิโลกรัม ยี่สิบแปด กิโลกรัม และ ยี่สิบ กิโลกรัม ดังนั้นนักเรียนห้องนี้มีน้ำหนักเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ วิธีทำของเราก็คือ เราจะนำน้ำหนักทั้งหมดของนักเรียน ห้า คนนี้นะคะ มาบวกกันนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนนักเรียนก็คือ ห้า คนนะคะ เราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หาร ห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนห้องนี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่านทีนี้แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้ แล้วพิจารณาว่าข้อใดจัดเป็นทักษะการคำนวณนะคะ ถ้าข้อนั้นเป็นทักษะการคำนวณ ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ทักษะการคำนวณนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ หน้าข้อนั้นเนาะค่ะ แบบฝึกหัดที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนศึกษาข้อมูล และตอบคำถาม พรเทพเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งเพื่อศึกษาการเจริญเติบโตในระยะเวลา หก สัปดาห์นะคะ ทีนี้ครูก็จะมีตารางให้ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงหกนะคะ แล้วก็น้ำหนักของหมูที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้คำถามมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อให้นักเรียนตอบมาให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถจดลงในสมุด หรือนำภาพที่ครูส่งให้ในกลุ่ม Facebook และกลุ่ม ไลน์ นะคะ นำไปพิมพ์หรือไปเขียนในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนสะดวกปริ้นออกมาเป็นเอกสารมาเขียนก็ได้นะคะ ทีนี้การส่งงานให้นักเรียนไปส่งในกลุ่มอัลบั้มไลน์ห้องเรียนของเรานะคะ หรือนักเรียนจะส่งใต้โพสต์ในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในเรื่องทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ